อ่ะมา
ขึ้นยังไงอะ
เลยเร็วๆมันไม่ทันเร็วๆเร็วโดดขึ้นมา เร็วๆหน่อย โอ้ย รีบไปยานะเดินขึ้นมาเร็วๆเดินขึ้นมา เออ มา ระวังล้มระวังเออ โอ้ยแต่นาย เออเดินลงไปก่อนเร็วๆระวังมันจะลื่น เออนะเดี๋ยวมันลื่นเร็วๆโอ้ยก้าวไปเอียงไก่ไปนั่น
ถ้าจะขึ้นก็เดินขึ้นตรงนี้ใช่ไหมคะ
ใช่
งั้นลองดูจะได้ทำเดิน
เอา ระวัง เออโดดออกไป
อยากขึ้นไปค่ะ
อย่าขึ้นไปนะหัวตีดินเลยนั่นน่ะ โอ้
เอา ลงมาตรงนี้ก็ขึ้นได้
ลองดูสิ ถ้าล้มหัวตีดินเลยนั่นน่ะ ไม่ต้องขึ้นไม่ต้องขึ้นเขาไม่ให้ขึ้นทางลง
พ่อครูอยากขึ้นที่บนนี้
ฮะ
อยากขึ้นที่บนนี้
ไม่ได้ อันตราย ไปทีนี้เดินดูสัตว์ หลากหลายชนิดทีนี้ พาน้องธิดาลาวครับมาเที่ยวสวนสัตว์ คนบ่เคยมาบ่เคยเห็นครับ
นี่หมูเหรอ
อันนี้หมูกี้หมูหน่อย
มาเบิ่งกวาง
มาเที่ยวเบิ่งฮะ
อันนี้อะไร
ไอ้นกกระจอกเทศอันนี้
กระจอก
นกอีมูนกอีมู
นกอีมู
อืม
อันนี้น้องของน้า